ครับวันนี้ผมได้ เอฟเฟกต์ตัวจิ๋วมาหนึ่งตัวนะครับ มีฟังก์ชันเยอะอยู่นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาลองทดสอบ ฟังก์ชันตั้งสายกีตาร์แล้วกันนะครับ เราเริ่มจากเปิดเครื่องก่อน มันมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านบนครับ ไฟวิ่งแล้วนะครับผม โอเค ฟัง เสียงมาแล้วครับผม มีไฟกระพริบอยู่ด้วย ไฟกระพริบนี้คือ ฟังก์ชันบลูทูธนะครับผม สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับผม แต่ถ้าไม่อยากใช้ก็ กด A กับ B พร้อมกัน แล้วก็มันจะไฟจะดับไปนะครับผม โอเค ดับแล้ว แล้วก็ฟังก์ชันของ การตั้งสายคือเขาบอกให้กด B กับ C พร้อมกันนะครับผม ลองกดดู ถ้าไฟดับแสดงว่ามันจะเข้าโหมดตั้งสายนะครับ สาย 1 คือ E ใช่ไหมครับผมลองกดดู โอเค มันจะไฟโชว์ที่ E แล้วนะครับผม นี่คือตัว E มันมีอักษรอยู่ข้างบนนะครับผม แล้วก็ตั้ง ให้สีแดงอยู่ตรงกลางนะครับ มี ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางเนี่ยคือเกน ถ้าตั้งมาที่เกนคือสายอยู่ ได้แล้วนะครับ สาย 2 คือ B ได้ สาย 3 คือ G ครับผม มันก็รันไปทีละตัวอยู่แล้ว สาย 4 คือ D โอเคได้ สาย 5 คือ A ครับ โอเคได้ครับ สาย 6 คือ E ถ้าไม่ได้เราก็แค่ปรับให้มันลง โอเค แสดงว่าฟังก์ชันนี้ใช้ได้ครับผม ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม ขอบคุณครับ